<laughs> กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ย้อนหลังนะครับผมนะ ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ มานานแสนนานแล้วก็ไม่ได้อัดคลิป สุขสันต์วันปีใหม่วันที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาสุขสันต์วันเด็กแล้วกันนะครับผมอัดคลิปวันที่สิบเอ็ดนะก็คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมได้หายไปแบบหายไปเลยนะครับ แล้วทุกคนก็เริ่มหายไปจากเกมนี้เหมือนกันใช่ไหมนะครับที่ผมเข้ามาเนี่ยคือน้องๆนี่คือแทบไม่ได้ออนกันเลยนะครับผมผมเห็นล่าสุดเด็กสี่ห้าเดือนที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ละคนดิแทบไม่ออนกันแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นปีแล้วเห็นไหมครับเนี่ยคือแทบไม่ได้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารื้อฟื้นนะความทรงจำที่พวกเราเคยร่วมกันมานะครับและก่อนอื่นเลยคือตอนเนี้ยคือมันมีเกรดบทบาทอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมงงตัวนี้มากเลยคือแบบมีการปรับ อย่างนี้แล้วเหรอคือแบบว่ายิ่งอัพอ่ะ ยิ่งอัพเท่ากับว่ายิ่ง ยิ่งโหดอ่ะใช่ป่ะ เนี่ยผมเห็นเนี่ย ผมอัพไปเนี่ย เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเห็นว่ามันมีการเพิ่มความเร็วด้วยสาม ป่ะเพิ่มการมองเห็นเนี่ยเห็นไหม มีเพิ่มระยะการฆ่าด้วยคนเห็นป่ะ เออ นะครับ ซึ่งมันก็หมายความว่า ถ้าใครที่เล่นบ่อยๆแล้วมีคุกกี้อัปเกรดก็จะโหดกว่าคนที่เล่นแบบน้อยๆนะครับผมหรือเปล่าวะหรือว่าอยู่ที่ฝีมืองั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าวันนี้บทบาทที่ผมจะมานำเสนอก็คือ บทบาทไคจูนะครับผมซึ่งผมไปลองเล่นมาแล้วมันเล่นแอบจะยากนิดนึงนะครับผมก็คือ มันต้องเล็งดีๆนะเวลายิงเลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมตัวไคจูก็คือเป็นฝ่ายกลางนะครับผมนะมี skill ติดตัวคือ เอ่อ ไม่ใช่ skill ติดตัวเขาต้องเรียกว่า skill ที่ใช้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเขาเรียกไงต้องปาลูกเรือก่อนนะครับผมเนี่ยถึงจะใช้ เอ่อพลังแปลงร่างได้นะเป็นก็อดซิลล่าแล้วผมนะฮะเป็นไคจูโดเอกนะครับผมนะนะผมใครเคยดูไหมเนี่ยเออนะครับผมก็พอเราแปลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะว่าว่าเราจะสิ้นสุดการเป็นเอ่อไคจูนะครับผมเนี่ยแต่ถ้าเราปาดเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มระยะเวลานะครับผมการแปลงร่างไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับไม่ใช่ปาดเป็นการยิงเลเซอร์นะแต่ต้องเล็งดีๆนะผมถ้าเล็งไม่ดีนี่คือ วูบนะครับคือเขาคือเขาจะวิ่งหนีเรานะเว้ยคือเราจะเชื่องช้านะเห็นปะแล้วเราต้องเล็งดีๆเห็นปะ แต่ผมเห็นเนี่ยในในเนี่ยเขาสามารถกดเล็งได้เว้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันกดเล็งไงนะผมจะลองดูเนี่ยแล้วผมแล้วเขาบอกว่าในขณะที่แปลงร่างอ่ะไม่สามารถกำจัดได้นะผมจะไม่มีใครทำอะไรเราได้เลยเว้ยและผู้เล่นอื่นไม่สามารถเรียกประชุมได้ นะครับไม่รู้ว่าโหวตศพได้หรือเปล่านะกับประชุมไม่น่าได้นะแต่ไม่รู้ว่าโหวตศพได้หรือเปล่าต้องรอดูนะครับผมเดี๋ยวลองดูในเกมนะปกติไปก่อนเลยนะ น่าจะเจอคนง่ายอยู่นะครับผมโอเคสวัสดีครับผมโอเคฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
จะได้
โกโกเนยนะครับผมโกเนยใช่ไหมผมอ่านถูกไหมโกเนยโกเนย โกเนย ผมว่าได้เป็นนะเพราะว่าสมบทมันได้มันได้บัตรง่ายนะ โอเคได้ว่ะ อย่าลืมนะ cooldown เริ่มเริ่มต้นมาน่าจะยี่สิบห้าวินะถ้าเป็นสูตรแบบตัวการนะคล้ายพวกสะกดจิตป่ะยี่สิบห้าวินะครับผมนี่ไงยี่สิบห้าจริงด้วยนะครับผมก็มีไคจูหมอผีตัวแฝงนะครับฮันเตอร์ไวแจ็คนายอำเภอ แล้วเกย์แจ็คมันมีป่ะผมเห็นเขาบอกมีเกย์แจ็คอะไรมันเป็นยังไงวะเกย์แจ็คไอ้นี่น่าสงสัยว่าสีม่วงอ่ะผมว่าเดี๋ยวเรา รอดูดีๆนะ เออรอดีๆดูดีๆดูดีดูดูนะครับผมนะฮะพูดเลยวะเนี่ยโอเคแล้วเรามาแอบอยู่แถวนี้ก่อนนะ โอ้โหแล้วกดโหวตประชุมอย่างเร็วเลยไอ้น้อง นี่ไง เอ็งกดอ่ะเอ็งรีบกดอ่ะมันมีหมอนะมีปะวะไม่มีหรอก
ครับนี่ครับน้องคุณนิ่งคุณนิ่งแล้วครับนี้
อะไร
ปลาฉลามตามฉันมา
อะไรนะ สีม่วงโอ้ย
ราคาหรือไงเออ
เฮ้ยไว้ไว้แจ็คไว้แจ็คเดาผิดไว้แจ็คเดาผิดเจ้าวะไว้แจ็คเดาผิดได้ปะ
อะไร
ไว้ไว้แจ็คเดาผิดแล้วตายไปวะทุกคนลองคอมเมนต์มานะไอ้ใครใครที่ดูคลิปผมอะตอนเนี้ย
ใช่ ลักษณะไม่แกต้องการอะไร
แกต้องการอะไร เออ นะผมแล้วผมก็ตอนเนี้ยมันไม่ยี่สิบห้าวิเลยนะมันน่าจะสามห้าวิผมรับประกันเลยนะครับผม สามห้าวินะครับมันจะเพิ่มมาสิบวินะ เออแล้วอย่างนานเลย cooldown นะครับผม มันอาจจะโกงนะ แต่ผมผมไม่ผมไม่ค่อยชอบตอนที่มันต้องกดค้างเดี๋ยวผมปิดภารกิจไปก่อน มันทำไม่ได้อยู่แล้วหรือว่าทำได้วะ เอ้ยไอ้ม่วง ยาเข้ามานะครับผม นั่นแน่นั่นแน่เราต้องซ่อมนะถ้าเราไม่ซ่อมเราก็เราก็ตายนะครับผมหกแปดสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์สองหกแปดสี่ศูนย์สองนะครับโอเคนะผมฝั่งนู้นแก้แล้วนะครับเราก็ลบลีกลีกเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่สี่มิลไม่น่าเป็นนะผมหรือเปล่า มีคนปิดประตูแต่เราปาดมินได้นะ นะครับผมเดี๋ยวเราปาดมินนะ นั่นแน่ ไม่ได้ปาดใครเลย นี่ถ้าเหลือกับฆาตกรสองตัวเนี่ยถ้าอยู่กับฆาตกรพูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
สีน้ำเงิน
What is this?
ถ้าอยู่กับฆาตกรสองตัวนะครับตอนท้ายๆนะผมว่านะ
This ฉันยังไม่ได้ทำงานเลย
ผมว่าแพ้ทางจัดเลยนะครับผม
จะเดินไปทำ
เราคูลดาวช้ามากและโดดท่อไม่ได้ด้วยนะครับผม ทำไมให้โหวตสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินฆาตกร
ไปโหวตเลยโหวตเลยน้ำเงินเนี่ย โหวตมั่วไปเลยนะ น้ำเงินมิ้นโหวตแดง เราไม่สนนะเราโหวตมั่วหมดนะ เออตัวแฝงจริงว่ะเอ้า แล้วก็เหลือผมไง อะไรก็เหลือผมไงตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวแล้วใช่ไหมครับผมไม่มีใครแล้วที่เป็นฆาตกรเอ้ยเฮ้ยมีนายอำเภอ อย่าลืมนะมีนายอำเภอโอ้โหแล้วผมแต่งตัวโคตรน่าสงสัยเลยอะเป็นไคจูแล้วแต่งตัวฉลามอย่างนี้แล้วดูดิ โอ้โหแล้วแล้วคือแบบ เอ้ยแล้วนายอำเภอมันระวังดีๆนะนายอำเภอเนี่ย มันยิงเราได้เลยนะเราซ่อมไว้ก่อนดีกว่านะครับผมถ้ามันระเบิดเราก็แพ้เหมือนกันนะ นะครับผมเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้านะครับผมโอ้โหเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับผมเราซ่อมได้แล้วไปเลยนะครับระวังดีๆนะนายอำเภอมันปาดเราได้นะผมเฮ้ยนั่นนั่นนี่ผมรอเลยนะปาดแล้วก็แปลงร่างเลยรีบเลยนะผมรีบปาดรีบแปลงร่างนะ นะครับผมก็เดินเลย มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย เอ้ยไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยไม่มีคนเลยเหรอเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย นี่แปลงร่างเลยไอ้น้อง ดีดีดีอยู่ในนี้วะเล็ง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 อยู่ไหนวะ นี่ไงไอ้น้องโดนโดนเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่นู่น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 โอ้โหอยู่ไกลจัดอยู่ไกลจัดจัดเลยครับผมโอ้โหอยู่ไกลจัดจัดตอนนี้จังหวะนี้โอ้โหไฟดับโดนผมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โดนผมแน่นอนโดนผมแน่นอน โดนเฮ้ยโอ้โหชิบหายไคจูพลังหมดโอ้ my god โอ้ ผมว่ามีสองจอร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ย สีไหนเนี่ย
เจอศพที่ไหนครับ
ผมไม่เจอผมไม่เจอ
ผมกำลังจะซ่อมไฟอ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเหมือนมีกดรายงาน เหมือนมีกดรายงานศพอ่ะ แต่มันกดรายงานไม่ได้อ่ะ
ใครอะสี หลามหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นผมก็ช่วยโหวตตัวแฝงไว้นะ สีมิ้นท์อ่ะสีมิ้นท์โหวตนายไม่ใช่เหรอสีแดง
ผมติดนี่นะ เขาสีเขียวเดินตามผมมา
สีมิ้นท์โหวตนาย เอ้ยสีสีเขียวน่าจะบอทนะสีเขียวว่าบอทแต่สีมิ้นท์น่ะคนคนเล่น
ใช่
<laughs> เฮ้ยทำไมทำไมผมรู้สึกผิดจังวะเฮ้ยมันเป็นเอ้ยเจ้า เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยถ้าถ้าเกิดว่าไอไอไอแดงเป็นนายอำเภอเดี๋ยวชิบหายเลยนะไอ้ย อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยผมว่าแดงเป็นนายอำเภอว่ะระวังดีๆนะระวังดีๆนะใจเย็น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 โอ้แล้วครูดาวอย่างนานเลยเฮ้ยแต่เราแปลงร่างได้แล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าไม่เกี่ยววะ เฮ้ยคือคือเราไปแล้วต้องแปลงร่างนี่ดิใช่ปะแปลงดิ เออนี่ไงไอ้น้อง <laughs> เอาเร็วโดนโดน โดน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 เฮ้ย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  เฮ้ยถือว่าถือว่าเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่โดนไอ้ชิบหายเอ้ยเอ้ยไอ้เขียว เอ้ย เอ้ย เออเอ้ยเดินชนก็ได้ดีกว่า สีแดงผมขอโทษ
แต่ใจฉันบอกเองตั้งนานแล้วแต่เองไม่ยอม
ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหก
แกจะต้อง
เออเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดคือมัน เมื่อกี้มันเดินเหมือนมันเดินนี่ได้เว้ยมันเดินเหยียบได้นะ มันจำเป็นต้องพ่นเลเซอร์นะครับผม เออไม่จำเป็นต้องพ่นเลเซอร์นะครับผม ไม่ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจากกล่องเป็นอะไรแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมว่ามันเดินชนได้นะ นะครับผม เดี๋ยวครับมันเดินเหยียบได้เลยนี่ เออมันเดินเหยียบได้เลยนะครับผมส่วนท่อมันเหยียบเนี่ยถ้าผมถ้าถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ในท่อเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ยคนในท่อตายเลยนะวุ้ยเออ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเวลาตอนเราเป็นเนี่ยคนจะกดรายงานศพได้ไหมเนี่ยต้องคนคนที่รู้มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่ามันกดรายงานศพได้ไหมนะครับผมนะก็มานี้นะครับบทบาทไคจู อุ้ย คอแห้งผมโทษทีบทบาทไคจูนะครับผมนะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างผมนะฮะตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอ หอมปาก พูดอะไรวะเนี่ยหอมปากหอมคอกันนะครับทุกคนนะก็พอจะหายคิดถึงกันแล้วนะผมนะจะมีคนดูไหมวะเนี่ยนะจะมีคนจำคารุมะคุงได้ปะวะเนี่ยอย่าลืมนะครับผมนะอย่าลืมกดเข้ามาดูช่อง YouTube ผมนะผมจะกลับมาเริ่มมา stream นะครับผมนะถ้าเกิดว่าน้องๆทุกคนนะชอบคลิปของผมนะอย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะกดแชร์ไปด้วยแล้วผมจะได้กลับมาสนุกสนานเหมือนเมื่อก่อนนะผมก็อย่าลืมโหลดกลับมาเล่นนะผมอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะเกมนี้แต่ว่า ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะผมนะไม่ได้อะไรโอเวอร์เกินไปนะผมนะอาจจะโอเวอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ก็เล่นสนุกสนานพอแล้วผมจะไปเออซีเรียสจริงจังกับเกมมากนะผมมันจะเครียดเปล่าๆนะครับผมเนี่ยอย่าทำให้ตัวเองเครียดนะผมอาจจะเป็นสิวได้นะผมน้องๆเป็นสิวหรือว่า เออเป็นโรคซึมเศร้านะครับผมได้นะผมนะก็สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมอย่าลืม เอ่อมีความสุขกันนะครับผมอย่าเครียดนะบ๊ายบายครับผมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม